สวัสดีครับผมช่างด้นมาอีกแล้วครับ วันนี้ช่างด้นพามาดักหนูครับผม หลังจากฝนทิ้งช่วงมาประมาณ2 อาทิตย์นะครับผม ก็เลยอยากมา ลองหาดักหนูนะครับผม ผม ดักมาแล้วประมาณ 5-6 หลังครับผมเอามา10 หลัง นี่ครับแหวกตรงนี้อีกอันนึง เป็นร่องน้ำข้างป่าอ้อยเหมือนเดิมครับ นี่ครับป่าอ้อย นี่ครับร่องน้ำ ก็เป็น กับวงเดือนนะครับผม โมดิฟายเองครับผม อาจไม่สวยครับผมแต่ว่าก็เคยได้ตัวมาแล้วครับ ลองดูครับ ครับ เหยื่อที่ใช้ก็ เป็น ข้าวเปลือกผสมลำครับผม นี่ครับผม เราดูตอนเช้าครับผมว่าจะมีผลงานหรือเปล่า เอากับดักมา10 หลังครับผมไม่รู้จะดักหมดหรือเปล่านะครับผม โอเคครับผมขอดักตัวก่อนนะครับผม ครับ ดักหลังสุดท้ายแล้วครับผม หายากมากครับผมเพราะว่าหญ้ามันหนานะครับผม คอยลุ้นพรุ่งนี้เช้าครับผมว่าจะมีผลงานมา ฝากท่านผู้ชมหรือเปล่าครับ รอติดตามคุณครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม มาเก็บกับดักหนูครับผม ไม่รู้จะหมานหรือเปล่านะครับ ได้สักตัวก็ดีแล้วครับผม กลัวแต่จะไม่ได้ครับ เพราะว่าเมื่อวานที่ผมดักมันเป็นแค่ทางเดินของมันนะครับผม หารูไม่เห็นครับป่ารกเกิน รอติดตามรับชมครับผม ว่าจะมีผลงานหรือเปล่า หลังแรกครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ มาดูหลังที่สอง ผมดักไว้ใกล้ๆกัน มีแต้มครับผม แต่เป็นหนูท้องขาวครับ นี่ครับผม หนูท้องขาว ผัดเผ็ด นะครับผม โอเคครับขอเก็บก่อนครับผม หลังต่อไปครับผม จะมีหรือเปล่าจะมีหรือเปล่า หลังนี้ก็ไม่มีอะไร มากิน ตรงนี้ผมดักไว้สองหลังติดกันครับผม ฝั่งนี้อีกหนึ่งหลัง อันนี้ก็ไม่มีอะไร ขอเก็บก่อนครับ หลังต่อมาครับผม หลังนี้ มีผลงานอยู่ครับผม หนูท้องขาวครับ เดี๋ยวเอาออกมา โอเคครับขอเก็บก่อนครับ หลังต่อมาเลยครับผม โอ้ อันนี้เป็นหนูพุกครับผม แต่เหมือนจะมีอะไรมากินมัน โอ้หนูพุกตัวใหญ่ด้วยครับ นี่ครับผม ให้ดูฝั่งนี้ครับผม เหมือนมีรอยอะไรมากัดมันครับผม โอเคครับ หลังต่อมา รกมากครับแหวกไปข้างในไม่ได้ หาขอบขอบมัน หลังนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม หลังสุดท้ายแล้วครับผม ทำไมกลับผมเป็นไปอยู่อย่างนั้น โอ้ รอยหนูมันคุ้ยครับผม ทางเดินมันอยู่ด้านในครับผม แต่ไม่ดีดครับ ไม่เป็นไรครับผม โอเคครับเดี๋ยวรอไปสรุปที่รถเลยครับผม ครับก็มาสรุปผลงานกันครับผม กับเหล็ก10หลังนะครับผม ได้หนูมา3ตัวเป็นหนูท้องขาว2ตัวแล้วก็หนูพุก ไซส์ใหญ่ๆ1ตัวครับผม พอได้ผัดเผ็ดครับ ก็ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจช่องวิถีช่างด้นด้วยครับผม คลิปหน้าจะทำอะไร จะไปหาอะไรก็รอติดตามรับชมครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ